สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการโกซ่ากันอีกครั้งครับเราก็จะเล่น Minecraft Co-op กันกับคุณปิมนั่นเอง นำตัวเลยครับ
สวัสดี
มันเดินอะไรเนี่ยนำตัวมันจะเดินยังไงเนี่ย มันดูงานการเลย
โอเคโอเคโอเคสวัสดี โอเคป่ะ
นี่ โอเค
โอ้
โคตรแหลกเลยวะโคตรแหลกเลย
โอ้
มองตรงก่อนแหละ
ลงลงที่ลงยูทูบนั่นแหละ
เออ เออ เออมันมันแหลกจริงๆไม่รู้
แล้วรหัสหยุดปะ
รหัสคือวันอะไร
วันครู ซึ่งตรง ว่า ว่าสิบสอง
ชุดตรงกับ จุดจุดจุด โคตรแหลกเลยวะ
อืมออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ ทางแก้
ไม่ใช่พอเอาคลิปลงยูทูบมันแหลก
เอสเซอร์
มาไปขุดเหมืองคนผมไป ทำฟาร์ม
ได้ ว่าจะทำฟาร์มก่อนนะ
คนน่ะไปขุดเหมืองจะเถียงนะเป้ามือใครฮะ
จะบอกครับ
พอคือดับซุปเปอร์อะไรก็ซุปเปอร์ซุปเปอร์ฮีโร่ดับแบ็คแบลนะแม่ง ไหนไปเถียงอ้วนนะอ้วนดับอ้วนดับแนบละ เอะอะอะกระโปงเอะอะเอะอะกระโปง โคตรแหลกเลยวะ ผมเอาคลิปลง YouTube ก็เลยแหลกอย่างนี้นี่เอง คนเมืองเด้คนเอ้ย ไม่ขุดเหมืองอ่ะมาขุดอะไรเนี่ย แหลกจริงๆแล้วผมแค่ผมจะอ่านแค่สามสามสิบนาทีนะ มันแหลกมันแหลกไปละ ข้างหลังเดินออกประตูแม่งอะ ยอดเลย ทำอะไรเนี่ย
ทำหมาก็เลยทำเหมือง
ทำหมา อะไรเนี่ยทำไมแล้วคุณไม่คนอย่างนี้ฮะ
ทำเหมือง
ทำหมาได้ไงเนี่ยเออ คุณเป็นคนอย่างนี้นี่เองรู้ละ
อะไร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 
คุณเป็นคนอย่างนี้แล้วรู้ละ
มันใช่สีน้ำตาลเหรอน้องลองลงตัวตัวนี้สิต้องปั้นแขนด้วยน้องลองก่อนเลย
เออแป๊บหนึ่งนะ
มันไม่มีสีน้ำตาลจากไหนนะ ใช้สีกี่วันอ่ะ
เฮ้ยอืม
ต้องอ่ะไอ้ไอ้นี่ไหน
ได้เหรอ
ได้
ตัวสีนั้นได้ใช่ไหม น้องก็ดูของน้องมีป่ะล่ะสีน้ำตาลอะไร
ได้
ไม่เอาแสงมาเดี๋ยวมันแจ๊บหรอก อันนี้มันตรงนี้มันโล่ง หาหาดิที่มันสีมันเหมือนกัน
มาครับตอนนี้มาละ มาครับ มาครับ คุยเปิดเบิด
น้ำตู้มอ่ะ
ลงนานละ โคตรแหลกเลย
คุณลองตีตี Enderman ดิ แล้ววิ่งไปตรงน้ำอ่ะ
นั่น ไหนมามันเตียว แปลว่าเอ็นนี่มันจะส่งเสียงมา เนี่ยฮ่าฮ่า
ไม่มันมันมันจะมันจะลงน้ำไม่ได้ลงน้ำมันกระตัก
มันก็ต้องส่งเสียงมาไงลงน้ำไม่ได้แล้ว
อุ้ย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 บอก Enderman ซอมบี้มาเห็นไหมล่ะ
มีเวลา สั้นสองสามนาทีไหน ถ้า เธอไม่ยุ่งอะไรขอเพียงเธอสองสามคำ โปรดมานานแหลกจริงๆเลย แค่สั่นๆ ของเราจริงๆมันเล็กจังเลย แหลกวะเฮ้ย เราเตียนได้พี ผมอ่านแค่สามสิบนาทีนะไอ้ไม่เอาละยี่สิบห้านาทีแม่งเลย แหลกละมันมันมันไม่ใช่ละ แต่แต่อ่านแค่นาทีเดียวก็ไม่ได้เลย
จะลงเหมืองละ หาทานก่อนแล้วกัน
อย่าลืมหาเพชรด้วย
ผู้เจอเหล็ก
อย่าลืมหาเพชรด้วย
เดี๋ยวได้ไม่ถึงไหนเลย
อย่าลืมหาอะไรหาทองหา diamond หลายหมด lapis โย อย่าลืมเอาหาเพชรแล้วก็ไปขุดไปนรกแล้วก็ ทำลูกตา Ender Dragon เรียกเรียกก็คือ
ไม่มีถ่านแล้วตอนเนี้ย
เรียกหนึ่งเรียกอย่างหนึ่งคือ
คุณมีถ่านไหม
N N I มีอยู่ในเตา แค่ไม่กี่ก้อนเอง เอะอะเอะอะกระโปกเอะอะเอะอะกระโปก ทำนี้ดีกว่า
แต่ก็ มากจนล้นใจอย่างนี้
ถ้าเธอ
ถ้าท้อทาน
เป็นคนอย่างนี้ก็ สานสัน
ทำแสงสว่างไว้นะ
นี่ต้องอย่างนี้ หน้าตาดีก็เรียกไว้เหอะดูอีกที่ก็กลายมาเป็นคุณป้า ป้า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  ถ้าใครเห็นผมแหละก็ขออภัยดูดิครับเอ้ยอะไร
หนักเหมือนกัน
โอ้ ว่าผมเล่นผมไม่หนักหรอกน้องน้องเข้าใจหรอก น้องแค่เพื่อดูนมแม่เฉยน้องเข้าใจหรอก อะไรเพื่อตรงไหนตะกร้า ไอ้ไอ้ไอ้กระโปกไอ้ไอ้ไอ้กระโปก เกมสตรีมีเกมใหม่แล้ว เกมมันน่ะเกมสตรีมีเกมใหม่แล้วตอนนี้
น้ำที่ไป
ดูเบย เกมอะไร
อ๋อปราสาทดูไบเหรอ
เกมนี้ก็ เก้าสิบเก้าดอล
เจอเลยโหเจอเหล็กสุดยอดอ่ะเจอเยอะด้วยไม่ใช่คนปวดหน่อยสิ ตอนตอนนี้ ตอนนี้กำลังกำลังกำลัง ว้าวหนูไม่ได้เปิดเสียงแล้วไอ้
ผมบอกแล้วครับผมสอนยากระเฮืออะแล้วก็มาบ่นว่าแบบสอนยากระเฮืออะ
เอาขุดสิอ๋อได้เหล็กแล้ว
นี่จากงานการเลยผมอุตส่าห์แบ่งหน้าที่แหละ อย่างนี้ว่าจะทำฟาร์มเสร็จปะเนี่ย ได้แล้วก็ตายหมดกันแน่เลย
เสร็จแล้วค่ะ ตามเสร็จแล้ว
อย่างนี้โลกแตกแน่คนเถียงเนี่ยโลกแตกแน่
ถ้าเรา
โอ้หลัก
โดนตัวน้ำไปนี่จะไม่เจอซอมบี้ใช่ไหมเอ้ยจะไม่เจอ creeper
ผมบอกจริงนะผมแค่อัดแค่ยี่สิบห้าทีผมก็เลิกละมันแหลกไปละ มันแหลกก็ไม่ได้ละ มันไม่ใช่ละ
เจอเหล็กอีกแล้ว จะเยอะไปไหม อืม อืม
ว่าผมทำฟาร์มไม่ได้แล้วมันแหลกไปแล้ววะ ผมว่าจะตอบบอก
ฟาร์ม
แหลกไปจะตอบบอกก็
มือจังอ่ะมือจัง
แทบ มือตั้งนานแล้ว คนเอ้ย skeleton ยิงไม่ได้ไม่ได้ตอนจริงก็ยิงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เข้าบ้านแล้วแหลกชิบเป่งเลยแบบโง่ ไม่ได้ไม่ได้แหลกจริงๆเลยไม่ได้ไม่ได้ ควรน่าไปขุดเหมืองไป เดี๋ยวหมออ่ะ นอนก่อนดีกว่า น้องผมทำฟาร์มไม่ได้ เร็วนอน
มันลงไม่ได้
แล้วเดี๋ยวมันนอนแล้วดิ
อุ้ยแมงมุมแมงมุมโอ้ยไม่กัดนะไม่กัดบอกไม่กัดนะ
เฮ้ย
งานขี้เกียจ ซอมบี้ เอาอาหารไปเหลือหมดเป้าอาหารอะ
อาหารผมมีอยู่ยี่สิบอันยี่สิบชิ้นดิ อยู่ในกล่องฮะครับดูดิ มันมีแล้วมันอยู่หน้าบ้าน
เอาให้เดี๋ยวนะทำทำที่จะทำดัก
แล้วมันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เออไปด้วย
แล้วอยู่บนหลังคา
โอเคเดี๋ยวทำที่ ไปร่อนกัน ใช้ไม้เปลืองแล้วน่ะ
อ่า ทำให้สวยน้องน้องก็จะน้องแค่เด็กทารกเฉยๆน้องไม่เข้าใจหรอก
อืม อันเหลือช่องไว้อีกช่องหนึ่งนะ ปักไฟไง ปักไว้เลย
ไม่ไหวแล้วผมจะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวละมันแหลกไปละ
อืม
มันแหลกไปละมันมันไม่ใช่ละ คนมีหน้าที่สองอย่างคือขุดหินตัดไม้ผมมาเยอะๆเลย เยอะเลย หน้าที่ผมคือทำฟาร์มหาบ้า แล้วก็หาหาอาหารเย่
โอ้ถ่านเยอะมากเลยตรงเนี้ยเหล็กเยอะมาก
ใจบ้าหน้าที่คุณอะอะไรทำฟาร์มไง เอ้ยทำไมคุณปักไฟอ่ะเอ้ยไม่รู้หน้าที่เลย
ไม่มีถ่าน
นั่นปักไฟ คุณอ่ะต้องปักไฟอ่ะไม่นั้นข้าวจะไม่โต แต่ไม่ใช่โตโตอ่ะ ใช่นั้นสับไม่ใช่เกิด
โตเร็วขึ้น
ใช้อีกทีที่คุณจะ
ใช้นี้มันเสร็จให้มันหมดหมดไปก่อน เอ้ยมันหมดที่อย่างดีโห
ไม่ไหวแหลกแหลกแหลกไปละ มันแหลกไปละมันมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ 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 มันไม่ใช่
อันนี้เคลียร์ไม่มีอะไร
มันไม่ใช่ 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 มันแหลกไปแล้วเนาะ มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว
คิดว่า
ตูมเกิดเป็นเนสเรลโกโก้ครัน
อ่ะได้บล็อกเดียว
เออเออ
กำลังจะคัดทางเอคัดไฟอยู่เลย
แหลก แหลก แหลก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 
โอ้ เจอโหสุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวมาลุยกันสองคน
ให้เขาหายแหลกก่อนแล้วกัน
เพราะผมอัดคลิปอยู่อะเออไม่ใช่
โอ้อ้าวทำไม
พอเอาพอเอาคลิปลง ยูทูบ มันก็แหลกอย่างนี้แหละ
โอ้ยฮีโร่บายสเกล
บอกตรงกับชีวิตนี้เอ้ยในเกมแม่ค้าแบบผมไม่เคยเจอหิวระบาดละครั้งเดียว
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ไหว
มาแต่ละครั้งเดียวก็ไม่เจอเลย
ไปโหลดไปโหลดวันนี้ระบายมาดิ
อะไรก็จองลงมันหิวระบาดต้องเจอจริงๆเลยมันลงมาโหลดเลยแล้วก็ใจเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาช่วยหน่อยอ่ะ
ไม่เชื่อแล้วผมแหลกผมไปผมก็ตายผมก็เจอแม่มดด้วยแม่มายืนดูอะไรก็แค่ต้นไม้แม่งน่าทืบว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมดเฮ้ยช่วยด้วยพ่อมด เฮ้ยมาช่วยหน่อยพ่อมดเร็ว
ผมแหลกผมไปผมก็ตาย
ขึ้นข้างบนก่อนดิ
บอกตรงตายเลย
เฮ้ยชิบ พ่อมดมา
เออพ่อมดจัดการเองอ่ะ
ไปข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อย
อ๋อพ่อมดพ่อมันก็โทรหาพ่อวันเดียวก็รู้เลยเป็นไง
พ่อ เฮ้ยจะตายแล้ว
พ่อพ่อคนไงก็รู้เองอ่ะพ่อมดเป็นไง
โอ๊ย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 อย่าตามมาดิโอ๊ย
ให้ขึ้นไปข้างบน
เร็วเร็วอย่าเพิ่งตาย โอ๊ยเหลือขีดเดียวเหลือแค่ขีดมาช่วยหน่อย
ไม่ไหวมันแหลกผมไปผมก็ตายผมบอกอีกรอบเลยอ่ะ ไม่รู้หน้าที่
โอ้เหลือครึ่งขีดอ่ะ
เนี่ยขุดดินวาง
ก็เกียก็สู้ไปสู้กับคนคนกว่าจะตายเมื่อเหลือชีวิตแค่คือ ก็ต้องสู้ ให้ตาย ชีวิตนี้ฉันจะตาย หาฐานเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้นะโอ้โหพ่อมดสองตัว เฮ้ยพ่อมดสองตัว เฮ้ยหลบดิพ่อมดพ่อมดหลบพ่อมด
เออผมเจอผมเจอแม่มดอะไรอ่ะไม่คุณเป็นเด็กอย่างนี้ฮะ ให้พ่อมดมาหาผมเนี่ย มันเด็กอย่างนี้ฮะ เด็กรู้บุญคุณไม่รู้บุญคุณชาติศาสนาข่าวสัตว์
เฮ้ย
เออผมไม่ตายเว้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไงเดี๋ยวก็
ผมคือว่าไม่ตายอ่ะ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 
ตายกันนะครับดู เฮ้ยอย่าไปในน้ำอย่าไปในน้ำ
ไปนะ คุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอคุณไม่จากหน้าที่
โอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียว
คุณอ่ะพาพ่อมดแม่มดสเกลฝาฝาบูฝาหมาอะไรมาที่นี่
ชิบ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 
อยู่หลังบ้านเลย
โอ้ยจะตายแล้ว โอ้เจ็บโอ้โห โอ้โหสิ ตาย
ตายยังแม่มดตายยัง ตายยังแม่มดตายยัง
ไอ้
แม่มดตายยัง
หมด ยังไม่ตายเลย
ไม่ฆ่ามันเละอยู่หลังบ้านน่ะ
ตายทั้งสองตัว
ผมแหลกผมสู้ไม่ได้ผมก็ไฟตามแล้วไฟตามเขาเป็นเอ็ดอัม
ขึ้นมา ขึ้นมา
ยังไม่ใครแบบโอ้โหไม่มีใครเลย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยสองตัวเนี่ยพ่อมด
ผมแรกแบบผมผมผมไปอีกครั้งน่ะ มาไม่เคยกล้าหูใครเลยใช่ไหมเนี่ย
กำลังหลบอยู่เนี่ย หลบขึ้นมา มา หลบขึ้นมาสิวะ
ตีที่หัวที่
ตีเลยนะตีหัวมันเนี่ย
ที่ผมดีเออ
มันไม่เกี่ยวกับตีผมตีหัวหรอก
ปลูกตั้งดอกอะ
ตอนมันเกี่ยวอะไรตีหัวไม่เกี่ยวเลย ผมคนแล้วคนอยากหาแฟนได้ปะ
โอเค
เฮ้ย ถามไปดิ คนอยากหาแฟนได้ปะ เฮ้ย ตอบดิ คนอยาก
ทำไม
คนอยากหาแฟนได้ปะ
ทำไมครับทำไมทำไมอยู่ได้แค่สองวันเองอ่ะอยู่นี่
คนจะคนอยากคนอยากหาแฟนได้ปะ
ฮะ
คนอยากหาคนอยากหาแฟนได้ปะ
บล็อก
อะไรนะ
คนอยากหาแฟนได้ปะ
ไม่อ่ะ
อ้าวกำ นะผมจะบอกคำคำหนึ่งที่คนจะหาแฟนได้
เวลาเอว
อืม
เอามึงนะมาแหลกก่อนขอเก็บของ เลิก
นี่เดี๋ยวเอาไปขึ้นมาสวย
หาค่ากัน
ถ่ายอยู่ไหนอ่ะ
ผ่านมานี่มามานี่มานี่
มันแหลกปะเดินไม่ได้แล้ว
เอาเร็วเร็วเดี๋ยว
เหมือนคำหนึ่งที่บอกว่า คนคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คือคนที่ใช่ พอคุณจะหาได้นะ
ไป
พอคุณไม่เยี่ยผมจะพูดอีกครั้งนะครับ คนที่ใช่คือคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คือคนที่ใช่ ใช่บ่
ไปหาอาหารกัน
พอคุณจะหาแฟนได้ในชีวิตนี้ นะ อะไรทำไมตาไม่มีเลยเลยแม่งมันเป็นไง
ไปไปจัดการพ่อมดดิไปเอา
แต่ว่าคนอย่าจะตายนะ เราต้องเก็บเราแต่ว่าเราต้องเก็บเวลไปดิอะไรไออัพต้องไปอัพ
เราไปจัดการมด ไม่อันอัพไม่เป็นไรให้ฝากมัน
ก็อัพดาบอัพอะไรเนี่ยคนไม่รู้เรื่องอะไรประกาศนะมันจะดีขึ้นนะ แล้วคนเป็นคนอย่างนี้ ตักหน้าที
เรื่อง คิด
แต่มือเลยค่ะพี่น้องจะมือเลยค่ะจะมือเลยครับ จะมือแล้วจะมือแล้วจะมือแล้ว มือแล้วเอ้ยกลับบ้านมานอนเร็ว
หาเรื่องหาหมูก่อน
อ่าตอนนี้ผมมีเนื้ออยู่เนี่ย
ถ้าเป็นทางเวน ตอนนั้น
ไฟเหรอ
ตอนนั้นเราคือ
นี่ผมลองไฟแมงมุมอยู่ แต่มันก็ตายละ
ไปเลย
หมู
น้ำหมูน้ำหมูน้ำหมูกินทุกวันวัน น้ำหมูน้ำหมูกินทุกวัน
เออน่ากลัวจริงๆ
Is my right ไอ้ไอ้ใครเยี่ยมห้านาทีแล้วผมจะเลิกอัดละ ผมหลักมันแหลกกว่าแล้วผมอัดที่เดียวไปไม่ได้เลย
นอน
นี่คือผลไม่อัด
เดี๋ยวค่อยไปนอนเดี๋ยวจัดการกับพ่อมดก่อนนึง มันฆ่าพี่เกือบตาย
เอาถนนมา หมาปีกไก่
มันไม่มี
ผมตั้งผมจะปากไฟรอบๆบาดบาด
มาเก็บ
อะ
แบบ
ที่อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่าหลบดิ เพื่อนอันตรายนะเพื่อนอย่าหลบสิเพื่อน
พ่อมดนายหายตัวได้ น่าจะขึ้นมาแล้วนะ
ไปนอนยัง
คุณอ่ะอยู่ในถ้ำอยู่เลย คุณก็ออกมาแล้ว
มาเล่นอีกนะ
ไหนล่ะ
เล่น
มันปักไฟแหละ
ไม่เห็น อ๋อ ตามไปอ๋อนี่ไง เอาเหลือท็อตเดียวท็อตเดียวเอาไปดิ
ให้ในให้ในบ้านเลยมันเก็บเก็บในกล่อง
อุ้ยซอมบี้เป็นดงอ่ะ ซอมบี้เป็นดง
นี่แหละผมเหตุผลที่ผมผมต้องปักไฟอ่ะ
ไอ้คุณเหล็กดิ
เดี๋ยวที่เด็กอยู่ไหน
ไม่ต้องมาลงมาแหลกแล้วซอมบี้ไม่อยู่หลังโอละ
หมายถึงมันเหล็กไม่ใช่แหลก
นาย ตอนถึงซอมบี้อยู่หลังผมแล้วโดดน้ำไป แล้วก็ยี่สิบห้านาทีแล้วกลับบ้านกลับบ้านทำแล้วก็ไม่ไม่ต้องโคดกลับบ้าน ชิ่งเลยครับชิ่งกลับบ้านเลยครับตอนนี้ซอมบี้ไล่ตูดเลยครับตอนนี้ก็เลยผมจะฆ่าแม่งก่อนครับ
อ้าวเที่ยวเหล็กยันอ่ะ
อ้าวมันหนีไปแล้ว หรือโม กลับบ้านแล้ว go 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 กลับบ้านไปนอน ก็ยี่สิบห้านาทีแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่นี้พอแล้วมันแหลกไปแล้ว อะไรแหละพอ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 
แล้ว เก็บปิดเก็บปิด เจ้าวอวันตาก็ผู้วอ
Is my right
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยธนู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  ธนูไหนวะได้ปะวะ โอ้รถสามขีดโอ้โอ้สอง หนึ่ง อ้า ขุดมันอ่ะ มึงทำไม
ปักไฟคุณไม่เข้าใจการปักไฟก็มีข้อดีอยู่ อะไรอะไรซอมบี้ไม่ต้องเกิดใกล้ๆบ้านเราอะไรเราบางทีเราอาจได้แม้ก็ตัดได้นะ
แล้ว
มีข้อดีหลายอย่างนะหนู ข้อเสียก็มีอยู่นะผมก็ไม่รู้ข้อเสียคืออะไร
เออเดี๋ยวนึงดิพี่ขึ้นอ๋อนี่ไงทาน
กลับบ้านกลับบ้านแล้วแต่ยี่บ้านที่กลับบ้านกลับบ้านผม ผม
เดี๋ยวดิเก็บเหล็กเอ้า
ขอเหรอ ผม เอ๊ะเลยๆก็นิดนึงว่ะ เลยๆไปนิดนึง มา
เออเดี๋ยวพี่เจอ
นั้นผมจะปิดคลิปไว้คนเดียวนะคนไม่มาในอีกสิบนาทีผมก็จะปิดคลิปด้วยตัวเอง
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วฮีโร่บายเอ็นเดอร์แมน
ไปแล้วแมน
เฮ้ยอย่ามาขโมย
ขโมยอะไรบล็อกดินอ่ะ
เออใช่
วันนี้รายการก็ทราบก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ